นี่คือ ตัดไปได้1 สัปดาห์แล้วนะคะ ของสวีทจั๊มโบ้ ต้นก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ต้นเล็กนี่ก็งอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตรงที่ตัด นี่ค่ะ นี่เป็นรอยตัด ต้นเล็กตอนแรกคิดว่า ต้นเล็กตัดแล้ว คิดว่าจะไม่แตกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าน้องก็แตกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนนี้คือ ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะนะคะ แตกขึ้นมา นี่ค่ะ ยุย นี่ค่ะ ในนี้ก็กำลังเริ่มแตก ได้1 สัปดาห์แล้วค่ะ นี่ค่ะด้านล่าง ต้นใหญ่นี้ส่วนมากจะ แตกจากที่โคน นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แตกเยอะมากค่ะ จะแตกจากที่โคนก่อนนะคะต้นใหญ่ แต่ว่าต้นเล็กๆนี่จะแตกจากลำ นี่ค่ะแตกจากยอดขึ้นมาเลย นี่นะคะนี่ต้นเล็กๆ ตัดได้1 อาทิตย์แล้วค่ะอันนี้ มันจะมี หญ้าเจ้าถิ่นเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะที่แตกออกมา ของต้นเล็กนะคะนี่ค่ะ คือจะแตก ยอดต่อมาเลย ที่ไร่ หว่านเมล็ด เยอะไปหน่อยค่ะมันก็เลยต้นเล็ก นี่ค่ะ ทางใต้ก็แตกเต็มเลย นี่ นี่ เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ยอดเลยค่ะ